สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนั้นเด้อค่ะพี่น้อง พอดีจูลี่ยุ่งยุ่งอยู่ เลยบ่พ้อกันโดนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจูลี่ก็ยังบ่ทันได้แล้วดอกเด้อพี่น้องนี่ จูลี่ถ่ายให้เบิ่ง <laughs> พอดีจูลี่มี open house ค่ะพี่น้อง มี open house ความสุขของพ่อของแม่เนาะ เห็นลูกสำเร็จการศึกษาเนาะพี่น้องเนาะ ลูกชายจูลี่จบสองหม่องเด้อค่ะพี่น้อง จบเอ่อวิทยาลัย หรือว่า college จบ college กับจบเอ่อ high school พร้อมกันเด้อค่ะ อันนี้ก็สิเป็น high school โอ้ย นี่จะเป็น high school ค่ะพี่น้อง อันนี้ high school อันนี้ college college หรือว่าวิทยาลัยเนาะพี่น้องเนาะ จบอนุปริญญากับจบมหกพร้อมกันค่ะ จูลี่ก็เลยมี open house กำลังเตรียมกำลังเตรียมบ้านกำลัง <laughs> สิมีอันนั้น นี่ให้เบิ่งสิมีเอ่อแขกสิมีแขกมาเนาะพี่น้องเนาะ จูลี่ก็บ่ทันได้แล้วดอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็ยัง พอดีว่าคิดฮอดพี่น้องก็เลยมาหาซื่อๆค่ะ เดี๋ยวมาบอกมากล่าวกันเนาะพี่น้องเนาะย้านลืมกันบ่แม่นหยังดอกค่ะ นี่ก็จะเป็นของว่างค่ะพี่น้องของว่าง ตอนนี้ยังเช้าอยู่เด้อค่ะ แขกก็บ่ทันได้มีคนมาดอก ต้องรอสักพัก แขกค่อยสิมาค่ะ เพราะว่านัดไว้ประมาณบ่ายเนาะพี่น้องเนาะ นี่สิเป็นเค้กค่ะซุมนี้สิเป็นเค้ก <laughs> พูดถึงลูกลีลูกชายจูลี่จบ จบหม่องเดียวกับจูลี่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้ของจูลี่เด้อค่ะ จบมหาลัยเดียวกันค่ะพี่น้อง อืม <laughs> จูลี่ถึงหน้าตาสิบ่เร้าใจแต่ก็มีอะไรที่น่าค้นหาอยู่เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> หน้าตาจั่งซี้ก็จบอเมริกาเด้พี่น้อง <laughs> จูลี่จบ business ค่ะพี่น้อง แต่ว่าลูกชายลูกชายอยากเรียนหมอค่ะ ลูกลูกชายจูลี่ไปสายวิทย์ แต่ว่าจูลี่จบเอ่อจบ business เด้อค่ะพี่น้องเด้อ <laughs> เนาะพี่น้อง พอดีเขาจบนำแล้วก็วันเกิดเขานำค่ะ พร้อมกันเลย จูลี่ก็เลยจัดเที่ยเดียว มันจั่งค่อยเป็น จูลี่จั่งค่อยเป็นงานใหญ่ค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยยากแหน่ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาปานใดเพราะว่าจูลี่จัดพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะซั้นล่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ของลูกชายเด้อค่ะ ที่จบมา ซั่นก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องเดี๋ยว ไว้จูลี่ว่างแล้วเดี๋ยวจั่งค่อยสิพาเข้าป่าเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวซั่นคลิปนี้ก็ เสียไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวไว้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กะขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก subscribe ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย